สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการรับมือกับพฤติกรรมลูกนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนหนึ่งนะคะ ในซีรีส์ภูมิคุ้มกันใจสร้างได้ที่บ้านนะคะ ตอนนี้เนี่ยหมอจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะคะ ที่เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ เป็น2สิ่งนะที่คุณพ่อคุณแม่เป็นบ่อย แล้วจะทำให้คุณพ่อคุณแม่รับมือกับพฤติกรรมลูกไม่ได้นะคะ ซึ่งสิ่งหนึ่งค่ะที่คุณพ่อคุณแม่มักจะหนักใจมากๆนะคะ ก็คือเรื่องของการรับมือกับปัญหาพฤติกรรมของลูกในช่วงวัยต่างๆนะคะ วันนี้หมอก็เลยจะมารวบรวมนะคะ pitfall หรือว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มักจะทำพลาดไป แล้วทำให้จัดการกับพฤติกรรมของลูกไม่ได้นะคะ อันนี้เราพูดรวมๆแบบทุกช่วงวัยเลยนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือการที่คุณพ่อคุณแม่สอนลูกในสิ่งที่แม้แต่คุณพ่อคุณแม่เองก็ยังทำไม่ได้เลย อย่างเช่น อยากให้ลูกไม่ใจร้อน ไม่โมโห แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังแบบชอบใช้อารมณ์กับลูก ชอบโมโหลูก ดุลูก ตีลูกนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันต่อหน้าลูกนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ลูกเห็น สอนอย่างหนึ่ง แต่พ่อแม่ทำอีกอย่างใช่ไหมคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกพูดเพราะ พูดจาสุภาพ พูดดีๆ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังพูดหยาบคายกับลูก มีแต่คำพูดตำหนิเชิงลบกับลูกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกเขาจะไปเอาตัวอย่างของการพูดจาดีๆมาจากไหนล่ะคะ หรือว่าอยากให้ลูกไม่เล่นโทรศัพท์ แต่ตัวคุณพ่อเองก็ยังใช้นะคะ หรือว่า อยากให้ลูกมีระเบียบวินัยเป็นเวลา แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ทำอะไรแบบไม่เป็นเวลาเวลานะคะ ที่หมอเจอบ่อยเลยก็คืออยากให้ลูกนอนเร็ว แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็นอนดึกนะคะ หมอกำลังจะบอกว่าการปรับพฤติกรรมลูกที่ดีที่สุดเนี่ย คือการที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็น นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนลูกได้นะคะ ถ้าตัวเองเนี่ยยังเปลี่ยนไม่ได้เลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่นะ ก่อนที่เราอยากจะไปเปลี่ยนลูก ก่อนที่เราอยากจะไปเปลี่ยนใครนะ ต้องเริ่มจากเราเปลี่ยนตัวเราเองก่อนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อแม่พยายามจะแก้ไขพฤติกรรมลูกแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นสักทีนะ คุณพ่อแม่อาจต้องกลับมาทบทวนตัวเองค่ะว่าเราเป็นคนอย่างที่เราอยากให้ลูกเป็นหรือเปล่า อย่างที่สองนะคะ ที่หมอเจอบ่อยเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่มีความสุขในการเลี้ยงลูกนะคะ อาจจะเครียดกดดันคาดหวังเยอะ วิตกกังวลหงุดหงิดโมโหลูกนะคะ หมอเคยพูดในตอนก่อนหน้านี้เนาะว่าสิ่งสำคัญในการเลี้ยงลูกนะคะ คือ attachment เนี่ยคือความสัมพันธ์ที่เด็กเขารู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ไว้วางใจพ่อแม่นะคะ คือรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นเซฟโซนของลูกนะคะ ก็คือเปรียบเทียบแล้วก็คือเหมือนเป็นบ้านที่มั่นคงนะคะ ฉะนั้นพ่อแม่ที่ไม่มีความสุขเนาะ พ่อแม่ที่แบบมีอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ขึ้นๆลงๆนะคะ ก็เปรียบเสมือนบ้านที่โครงสร้างสั่นคลอนไม่มั่นคง จะล้มเมื่อไหร่ก็ได้นะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีความสุขที่แบบเหมือนกับมีความสั่นคลอนไม่มั่นคงอารมณ์แปรปรวนหรือวิตกกังวลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะนะคะก็คือพ่อแม่ไม่มีความสุขเนาะ หมอมักจะเจอว่ามันมีผลทำให้คุณพ่อคุณแม่ตอบสนองต่อพฤติกรรมลูกอย่างไม่เหมาะสมโดยไม่รู้ตัวนะคะซึ่งก็จะทำให้ปัญหาพฤติกรรมของลูกแก้ไขไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเลยนะคะที่หมอเคยเจอเนาะก็คือคุณพ่อคุณแม่ความรักลูกห่วงลูกนะคะก็คาดหวังลูกเยอะเนาะคาดหวังอยากให้ลูกเรียนเก่งๆนะคะก็เลยแบบเนาะเวลาสอนการบ้านลูกอะไรเงี้ยแล้วลูกทำไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้อย่างเงี้ยก็ดุลูกกดดันลูกอะไรเงี้ยซึ่งคุณพ่อแม่ก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าสิ่งที่เราสอนลูกเรากำลังกดดันลูกนะคะแต่ว่าเด็กอ่ะเขารับรู้ถึงแรงกดดันที่คุณพ่อคุณแม่มีต่อเขาได้เนาะมันก็ทำให้เด็กสเตรสนะคะในการทำการบ้านเนาะก็กลายเป็นว่าเด็กอ่ะไม่ชอบทำการบ้านหรือว่าแอนตี้การเรียนไปเลยนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะวิตกกังวลเยอะนะจนแบบเข้าไปควบคุมบงการหรือว่าช่วยเหลือลูกเยอะเกินไปจนทำให้ลูกไม่มีทักษะในการแก้ปัญหาทำอะไรก็ไม่เป็นแล้วก็ยิ่งไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าอะไรๆก็แหมอะไรๆก็แหมไม่เคยทำอะไรได้เองเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยนะคะอันเนี้ย คุณพ่อคุณแม่ต้องกลับมาทบทวนตัวเองเนาะว่า ในความที่กังวลแล้วก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลือลูกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นไปเพื่อช่วยลูกจริงๆหรือว่าลึกๆแล้วอ่ะมันเป็นเพียงแค่ ช่วยให้ตัวเราเองสบายใจคลายกังวลกันแน่นะคะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรอกมันเป็น defense ที่เป็นแบบจิตใต้สำนึกของเราอ่ะให้เราแบบต้องทำสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยและคุณพ่อแม่อาจจะมีเหตุผลว่าแบบทำไปเพราะหวังดีกับลูกแต่ว่าแบบ ไอ้สิ่งที่ทำตรงนั้นไปอ่ะมันทำให้เราคลายกังวลแต่ว่ามันไม่ได้เป็นผลดีกับลูกเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อแม่ต้องฝึกสังเกตตัวเองนะให้ดีนะคะฉะนั้นหมอสรุปเลยนะคะว่าถ้าปัญหาพฤติกรรมของลูกไม่สามารถแก้ไขได้นะคะแม้ว่าคุณพ่อแม่จะพยายามแค่ไหนก็ตามนะคะควรกลับมาสำรวจตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนอย่างที่เราอยากให้ลูกเป็นหรือยังนะคะเพราะถ้าหากตัวเราเองยังเป็นไม่ได้เลยเรายังเปลี่ยนตัวเองไม่ได้เลยมันก็คงจะไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนคนอื่นได้เนาะแล้วก็คุณพ่อแม่ต้องกลับมาสำรวจจิตใจของคุณพ่อแม่ด้วยนะว่าแบบเฮ้ยมีความสุขไหมเราเครียดไหมดูแลอารมณ์ของตัวเองได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมลูกที่ดีที่สุดก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะดูแลลูกนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ ค่ะก็ มีประมาณนี้นะคะในตอนนี้ถ้าหากเกิดคุณพ่อคุณแม่นะคะมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ถามมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหมอก็จะตามไปตอบให้นะคะแล้วก็สามารถติดตามรับชมนะคะตอนต่อๆไปเนาะที่พูดถึงเรื่องของการรับมือกับพฤติกรรมของเด็กนะคะมีอีกหลายตอนเลยก็สามารถไปติดตามได้ที่ในช่องหมอแอนนี่ชวนคุยค่ะขอบคุณค่ะ